ตาเบนจะ ทำการ เพาะไรแดงนะครับผมนะ ตะไคร่แสลนเขียวมาคุมไว้ครับนะไม่ให้ ยุงไม่ให้ ลิ้นนะครับลงไปไข่ครับผมนะมันจะได้ไม่ต้องมีไข่อย่างอื่นครับไม่ต้องมีไข่ยุงไม่ต้องมีอะไรครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม อยู่กับผมครับตาเบนครับผมวันนี้ครับ ตาเบนจะ ทำการ เพาะไรแดงนะครับผมนะ ก็ ตาเบนก็ ไม่ได้ไปซื้อไรแดงมานะครับผมนะไม่ได้ไปซื้อมา ตาเบนอยากได้ไรแดงที่หาตามธรรมชาติครับผมนะ หาตามธรรมชาติ ก็ไรแดงก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมนะ ก็มีไรแดงที่เขาเพาะเลี้ยงครับนะสายพันธุ์ มาโคโคป้านะครับผมนะแล้วก็ อันนี้เป็นไรแดง สายพันธุ์สยามนะครับผมนะ พูดไว้ก่อนครับผมนะไม่รู้จะมีหรือเปล่า <laughs> ก็คือตาเบนไปหามายังไงนะครับนะตาเบนก็ไป ขุดเอาหน้าดินนะครับนะไปขุดเอาหน้าดินจาก ที่เวลามีน้ำฝนนะครับมีน้ำฝนตกลงมาก็ เขาจะไปไหลรวมอยู่จุดเดียวครับนะก็ไปไหลรวม มันจะเป็นเหมือนแอ่งน้ำเก่าครับผมนะแอ่งน้ำเก่า ก็เลยไปขุดเอาหน้าดินมาครับนะเผื่อมันจะมีไข่ไรแดงมาด้วยครับนะ ก็มีอีกวิธีนะครับนะ หาฟางข้าวครับหาฟางข้าวมานะครับไข่ไรแดงก็จะติดอยู่กับฟางข้าวนั่นแหละครับผมนะติดอยู่ที่นาครับ ก็ แต่เบนไม่เคยเพาะนะครับผมนะไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วยครับผมนะ แต่เบนก็มาทดลองดูครับว่ามันจะได้ไหม ก็มาทดลองให้พี่น้องดูเลยครับผมนะแต่เบนไม่เคย เพาะปลามาก่อนนะครับผมนะไม่ได้เรียนการประมงมาครับ ไม่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องก็ทำยังไงครับผมนะแต่อันนี้ก็มา ทดสอบให้ดูก่อนครับ ก็ทำไมตาเบนไม่ทำน้ำเขียวก่อนใช่ไหมครับ ตาเบนคิดว่า ตาเบน อยากเห็นตัวไรแดงก่อนครับผมนะอยากว่า มันอยู่ตรงไหนครับนะมันอยู่ยังไง หามันได้จากที่ไหนครับผม ส่วนเรื่องน้ำเขียวนี่มันเป็นอาหารของไรแดงนะครับผมนะมันเป็นอาหารของไรแดง แต่ส่วนมาก เท่าที่ดูใน คลิปวิดีโออื่นๆนะครับผมนะก็เขาก็ไปหาไรแดงไปช้อนตามธรรมชาตินะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ ในน้ำที่เน่าเสียนะครับผมนะเขาอยู่แหล่งน้ำที่ ใสอยู่นะครับนะใสสะอาดอยู่นะ อาจจะมีแร่ธาตุครับ มีแร่ธาตุครับผมนะ เขาไม่น่าจะอยู่น้ำเน่าเสียครับ น้ำเขียวก็เป็นอาหารของเขาครับนะเดี๋ยวตะเบนว่าจะทำทีหลังครับ ไม่น่าจะทำยากครับนะน้ำเขียว ก็ใส่ ปุ๋ยลงไปครับนะแล้วก็ไปตากแดดครับ มันจะเขียวกี่วันก็ ช่างมันครับผมนะ ตากแดดไว้ มีปุ๋ยก็มีพืชน้ำเกิดขึ้นมาครับนะก็หลักการก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เราไม่ต้องไปเร่ง ให้มันเกิดไวๆนะครับผมนะไม่ต้องเร่งให้มันเป็นไวๆครับเพราะว่า เรามีอาหารสำเร็จรูปใช้อยู่แล้วครับ ไรแดงก็เป็นอาหารเสริมไปนะครับผมนะเป็นอาหารเสริมไปถ้า ทำได้ก็ดีครับนะถ้าทำไม่ได้ก็เลี้ยง อาหารเม็ดเหมือนเดิมครับผมนะ อาหารผงลูกปลาก็มีนะครับนะอาหารผงลูกปลาโดยเฉพาะก็มีครับ แต่ทีนี้ตะเบน เลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แล้วครับผมนะตะเบนเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แล้วตะเบนก็เอา อาหารของปลาคาร์ฟตะเบนให้เลยครับ <laughs> ไม่รู้จะไปซื้อทำไมอีกครับผมนะ ก็อนุบาลได้ครับนะตามที่เห็นครับอนุบาลได้ อ่ะคราวนี้ตะเบนจะทำยังไงก็มา ดูกันนะครับว่าจะทำยังไงครับผมนะ อันนี้ก็ เป็นดินเก่านะครับที่ตะเบน ไป ขุดเอาหน้าดินมาเมื่อคืนฝนตกนะครับผมนะมันแห้งอยู่นะครับเมื่อคืนฝนตกมันก็เลยมีน้ำฝนเข้ามาครับก็เลยจะมาเพาะเลยวันนี้ครับ เผื่อมันมีไข่ไรแดงอยู่ในนี้ครับผมนะเผื่อเขาฟักออกมา ก็วิธีทำก็ นะเอาน้ำ เนี่ยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใส่ ไปในนี้เลยครับนะใส่ในกระป๋อง นะครับตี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 ให้มันเข้ากันไปเลยครับผมนะ ใส่ไปเลย แล้วตะเบนก็จะไปเอาน้ำที่เลี้ยงปลานะครับนะน้ำที่เลี้ยงปลามาใส่ครับ มันอาจจะมี แร่ธาตุสารอาหาร เขาเรียกอะไรล่ะ มันจะมีสารอาหารอยู่ครับนะ มันจะมีเศษ ซากพืชซากสัตว์ทับถม มันอาจจะเกิดอาหารนะครับผมนะ ก็มั่วๆไปครับ <laughs> ครับ เบนก็จะเอาน้ำในบ่อนี้เลยครับผมนะ เอาน้ำในบ่อนี้เลยครับ มีปลาอยู่ 2-3 ตัวครับผมนะ เบนก็ แยกออกไปแล้วครับ จะเป็นเอาน้ำในนี้ครับนะมาเพาะครับ สักประมาณ นะครับไม่ต้องลึกครับผม ประมาณฝ่ามือหนึ่งครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่ง เบนก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพื่อเร่งกระตุ้นเขานะครับ ใส่ไปเลย แต่เบนไม่มีฟางข้าวนะครับผมนะไม่ได้เอาฟางข้าวไม่มีนะครับนะก็เลยลองใช้แบบนี้ดูครับ ก็เดี๋ยว เอา ตะไคร่แสลนเขียวมาคุมไว้ครับนะไม่ให้ ยุงไม่ให้ ลิ้นนะครับลงไปไข่ครับผมนะมันจะได้ไม่ต้องมีไข่อย่างอื่นครับไม่ต้องมีไข่ยุงไม่ต้องมีอะไรครับผม เดี๋ยวเราก็ตากไว้ตรงนี้เลยครับผมนะตากไว้ให้มันโดนแดดด้วยครับ ก็ ไม่รู้ครับนะว่ามันจะได้ผลไหม ก็เราติดตามชมกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลไหมครับนะอาจจะนานสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเป็นอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมนะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวตะเบนก็จะอาจจะได้ทานน้ำเขียวไว้ด้วยนะครับนะ เผื่อ ยังไงก็มีอาหารให้เขากินได้ครับผมนะถ้ามันได้ขึ้นมาครับ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ